สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ เทพชัยม่วนซื่นทีวีครับผมมื้อนี้ มาพี่น้องมานะตำส้มกับต้มบักหอยครับมื้อนี้แซ่บๆนำกันครับ เมนูตาซื่นตาแจ้งตำส้มเผ็ดๆครับผมแล้วก็ต้มบักหอยนะครับข้าวเที่ยงนำกันแซ่บๆมาพี่น้องมาหิวแล้วหิวแล้ว ข้าวกับบ่ฮ้อนนะครับนึ่งแตะโดนแล้วนึ่งแต่มื้อเช้านี่แต่ว่าตำบักหุ่งเนี่ยกับต้มบักหอยเนี่ยฮ้อนๆเลยครับพี่น้องครับ มามาพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับเทพชัยครับตำบักหุ่งน้ำจิ้มต้องมีเนื้อใส่หาภาชนะมาใส่บักหอยก็อยู่นั่นแหละครับงมเอางมปูงมหอยก็พอได้ปิ้งได้ป่นเพิ่นว่าคันงมแต่โทรศัพท์ก็บ่ได้หยังเพิ่น <laughs> ผู้เฒ่าเพิ่นว่าดอกว่างมปูงมปลางมหอยก็พอได้ปิ้งได้ป่นเพิ่นว่าก็พอได้แกงมันหัวน้อยหัวน้อยหัวน้อยก็จิ้มตายว่าละมื้อนี้ <laughs> แซ่บๆน้ำเทพชัยมื้อนี้ข้าวเที่ยงบรรยากาศเย็นดีสบายมันก็หัวน้อยอยู่อยากให้ขมครับบ่ต้องเอาขี้ออกให้ขมมันขมอยู่แล้วอมน้ำอยู่แล้ว <laughs> คุยเอาคุยเอาผู้เฒ่าว่า หัวน้อย มันจ่อย เลือกเอา ต้มกินกับตำส้มบักหุ่งแล้วครับ หอยจำนั่นกับมีเมนูแกง ก็แซ่บ บักหอย หัวน้อย หมดนะ แม่มดแดง หัวน้อย กูจะได้แต่ละหัวหนึ่ง อิ่มล้มก่อน <laughs> แซ่บๆ ฮ้อนๆ พี่น้อง แซ่บๆ มันๆ เข้ากันแท้ ตำบักหุ่งกับต้มบักหอย กินยามเที่ยง กินจั่งใดก็บ่อิ่มดอก คันเป็นแนวเนี่ย มันหัวน้อย เอาเลือกเอา เลือกเอาตัวหัวใหญ่ ก็จะได้ เผ็ดพอดี บ่เผ็ดหลาย หาหม่องบ่ไก่ รอบนี้แกงใส่หน่อไม้ส้มแล้วรอบนี้ <laughs> มีแต่หัวน้อยๆ 10 หัวก็บ่อิ่ม <laughs> ก็แซ่บเนาะ ของแซ่บเนาะ โอ้ แซ่บคักแซ่บแน่ โดนๆ กินเทื่อเนาะ ทีมงานไปลงงมบักหอยมาจนสู้กิน ผมได้คู่น้อยหนึ่งนี่ล่ะ ต้มมาสนุกกับตำบักหุ่ง ลงเขาเดียวก็ได้ กำลังตัวน้อย กินทั้งกันหัวทั้งขี้มันขม ขมแซ่บ หอยขม คันหนูเลยเด้อ ยั่วเลยเด้อ มันใกล้ๆ พุ่น บ่เผ็ดจวดปานใดวะ ต้องขี้มันขมดี หมุนหมุน เจ้าหัวน้อยๆ ทีมงานไปเอามาเบิดตัวนี้ล่ะ น้อยบ่ไงเอามาเบิดว่าซั่น มันแซ่บคนกินยามมื้อเว็น <coughs> ตำบักหุ่งเผ็ดๆซะแล้วกัน ต้มบักหอย แซ่บดี ผักเอาจากกลางฮั้วนี่แหละ <coughs> ผักกระถินริมรั้วนี่แหละ ประเทศลาวกับผักกระถินขึ้นถิ่น มีแต่หัวน้อยๆก็ได้กินเบิดมื้อเนาะ มื้อยังง่ายเลย <laughs> แซ่บแซ่บแซ่บ กินเบิดมื้อก็แซ่บพี่น้องเอ้ย กว่าจะได้แต่ละหัว คักขนาด บ่ได้กินโดนแล้ว ตำบักหุ่งกับต้มบักหอย ไม่ต้องหัวหน่อยๆ คักขนาดว่าบ่เผ็ดกะ แน่อยู่ จวดอยู่ พี่น้องเอ้ย มันเสียเวลาน้ำจิ้มหอยนี่ติล่ะ <laughs> มีหัวหน่อย โอ้ย ขาดเตือน คันว่าบ่เผ็ดกับบ่แม่นมันมาเผ็ดตามหลัง เสียงหยังวะเสียงรถ ขออนุญาตจิบจักหน่อยครับมันเผ็ดอยู่ <laughs> ว่าบ่เผ็ดกับเผ็ดอยู่มาเผ็ดตอนท้ายอยู่ มันกินมาเรื่อยมันเผ็ดมาเรื่อยเด้อ เอาหยางเอาต่อหยางเอาต่อ จะได้มันผัก สดๆผักอยู่ครัวไอ้ผักอยู่หัว ริมบ้าน กระถินริมรั้ว แซ่บคักแซ่บเนี่ย บรรยากาศช่วงเที่ยงๆ ลมโชยมา เป็นช่วง เป็นช่วง มันเย็นสบายดี อยู่บ้านสวนครับ บ่เบิด ตอนแรกว่าสิเอาให้เบิด ไปๆ มาๆ บ่เบิด น่าจะเป็นเพราะว่าเฮาเสียเวลากับการจิ้มบักหอย มันหน่วยน้อย แล้วบัดนี้พอจิ้มโดนหลาย เฮาก็เลยอิ่มเข้าก่อน <laughs> ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แซ่บ แซ่บคัก เผ็ดก็พอดี บ่ได้เผ็ดหลาย เอา แล้วแล้วพี่น้อง <coughs> บ่เบิด ตำบักหุ่งกับต้มบักหอยนะ สำหรับเมนูนี้ เมนูรอบเที่ยงครับ เมนูตาแจ้งตาสว่าง พี่น้องเอ๋ย แต่ว่าก็บ่จ๊าดปานใด ก็พอดี <coughs> ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องครับ ทุกท่านทุกการติดตามนะครับ ที่กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้โชคหมานสู่ผู้สู่คนนะพี่น้องเด้อ เงินแสนเข้าบ้าน เงินล้านเข้าบัญชีครับ อย่าเจ็บอย่าจน สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องครับ ครับ สวัสดีครับ